คุณสามีพันล้านบทที่ 66 แม่ยายมาแล้ว หลังจากทานข้าวเสร็จชเนนก็กลับบ้านไม่คิดจะอยู่เป็นส่วนเกินอีกต่อไป เมื่อเห็นเพื่อนใส่ใจน้องสาวตัวเองขนาดนี้เขาก็เบาใจลงเยอะแต่ว่าเขาเองก็รับไม่ได้เหมือนกันที่ต้องมาดูทั้งแสดงความรักกันหวานซึ้งเพราะงั้นขอตัวกลับก่อนดีกว่า เซตเดินออกมาพร้อมกับชเนน ที่เขามาร่วมโต๊ะอาหารด้วย ก็เพราะอยากมาดูว่าเทวิกาเป็นผู้หญิงแบบไหนถึงทำให้พี่ชายยอมสละโสดได้ ภาพจำแรกที่มีต่อพี่สะใภ้นอกจากความสวยแล้วก็คือความสวยตอนนี้ยังไม่พบจุดเด่นอย่างอื่นเพิ่มแต่ว่าถึงขั้นสามารถทำให้พี่ชายยอมสละโสดได้ขนาดนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นคนที่ไม่เลวคนหนึ่งเลยล่ะ ยศพัฒน์กินอิ่มเป็นคนสุดท้ายเพราะก่อนหน้านี้เขาเอาแต่แกะกุ้งให้เทวิกา เมื่อเขาวางตะเกียบลงกระดาษทิชชู่ก็ถูกยื่นมาตรงหน้า เทวิกาเป็นคนยื่นมาให้ เขาไม่รับมาถือไว้แต่ใช้สายตามองเธอย่างลึกล้ำ เทวิกาเข้าใจในชั่ววินาทีจึงโน้มตัวเข้าไปใช้ทิชชู่เช็ดคราบน้ำมันบนมุมปากของเขาอย่างระมัดระวัง วินาทีถัดมาสัมผัสอุ่นร้อนก็ทาบทับที่ริมฝีปาก เพราะอีตานี้ฉวยโอกาสที่พวกเขาอยู่ใกล้กันขโมยจุ๊บน่าสิ เทวิการีบผลักเขาออก พัดคุณรู้จักกาลเทศะหน่อยได้ไหม ยศพัฒน์หัวเราะออกมาเสียงเบาสามีรู้มีกาลเทศะกับภรรยามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่หรอกนะ หน้าของเทวิกาแดงซ่าน ช่างเป็นคนจริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจริงๆแต่กระนั้นเธอก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้ วิกาเป็นไงบ้างอาหารที่นี่รสชาติพอได้ จะแค่พอได้ได้ยังไงมันได้มากๆเลยล่ะอร่อยสุดๆเทวิกาพูดไปพลางลุกขึ้นยืนไปกันเถอะเรากลับกันดีกว่า คุณน่าจะต้องกลับไปทำงานแล้ว ยศพัฒน์มองเวลาเลทมาขนาดนี้แล้วไม่เข้าซะให้มันจบจบวิกาเดี๋ยวผมพาไปขับรถรับบอลมเล่น วิกาเป็นถึงประธานบริษัทโดดงานคงไม่ดีเท่าไหร่มั้ง ยศพัฒน์ลุกขึ้นพร้อมกันนั้นก็ดึงเธอเดินออกไปด้วยกัน งานที่สำคัญสำคัญผมมอบหมายให้กสิดีจัดการแล้วไม่ต้องห่วงหรอกถึงผมไม่กลับไปทำงาน บี เอ เอ็ม Group ก็ไม่เจ๊งหรอกหน้าที่บริษัทมีอย่างทุกวันนี้ได้ก็ไม่ได้มาจากผมคนเดียวเสียหน่อยผมก็แค่โชคดีที่ได้เกิดในตระกูลอริยชัยกุลเลยได้มาเป็นผู้สืบทอดบริษัทเฉยๆในเมื่อเขาพูดมาขนาดนี้แล้วเทวิกาก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป แต่ใครจะไปรู้ว่าขณะที่ทั้งสองกำลังเดินออกมาจากโรงแรมเทวิกาก็ได้รับสายโทรศัพท์จากผู้เป็นแม่ แม่ฉันโทรมานะ เทวิกาบอกยศพัฒน์จากนั้นส่งซิกให้เขาเงียบๆยศพัฒน์ นี่เขาเป็นคนในความลับเหรอ พ่อตาแม่ยายก็ดูชอบเขาออก ค่ะแม่ เทวิกากดรับสายพร้อมกับเอ่ยเรียกผู้เป็นแม่เสียงหวาน เมื่อพิษินีได้ยินน้ำเสียงของเธอก็เอ่ยพูดอย่างสงสัยว่าไปทำเรื่องอะไรที่ฉันไม่รู้มาอีกหรือเปล่าเรียกแม่ด้วยเสียงแบบนี้กลัวแม่รู้ใช่ไหม ฉันเปล่านะแม่ลูกแม่เป็นคนยังไงแม่ไม่รู้เหรอฉันจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงกัน หนูแค่คิดถึงแม่ก็เลยเรียกเสียงแบบนี้ไง พิษินีหัวเราะเห่อๆออกมาเลิกพล่ามแกบอกว่าคิดถึงแม่นี่แหละถึงแปลกถ้าแม่ไม่เร่งรัดแกแกก็คงอยู่นอกบ้านตลอดปีจนถึงท้ายปีถ้าแกคิดถึงแม่จริงๆอยู่ใกล้กันแค่นี้ก็คงกลับมาเยี่ยมแม่แล้ว เธอจะไม่รู้จักนิสัยลูกสาวตัวเองได้ยังไง แม่มันใกล้ตรงไหนนั่งรถกลับก็ใช้เวลาสักพักเลยนะ ว่าแต่แม่โทรมามีอะไรตอนนี้ฉันแต่งงานแล้วแม่หยุดหาคู่ดูตัวให้ฉันเลย เทวิกาถูกแม่เร่งให้แต่งงานจนฝังใจ ไม่มีอะไรก็โทรหาแกไม่ได้เลยเหรอ ได้สิโทรได้อยู่แล้วเสด็จแม่ผู้ยิ่งใหญ่มีคำสั่งอันใดเรียนพูดมาเลย แกอยู่ไหน ที่ทำงานสิ พิษินีหัวเราะเห่อๆออกมาเทวิกาฉันให้เวลาแกคิดดูอีกทีว่าจะเลือกโกหกต่อหรือบอกความจริง แม่ฉันพูดจริงๆ เทวิกาตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านกาแฟของแกกลกรบอกว่าแกออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้ายังไม่กลับมาเลย แกเป็นเจ้าของร้านประสาอะไร งานการไม่สนดีแต่สั่งให้คนอื่นจัดการขี้เกียจตัวเป็นขนแล้วแบบนี้ร้านแกจะได้กำไรไหมเพราะฉันกับพ่อแกไม่ได้ขอเงินแกใช้หรือเปล่าแกถึงไม่กดดันพอไม่กดดันก็เลยไม่มีแรงจูงใจอย่างนั้นเหรอ เทวิกาสบถในใจ ถูกแม่จับได้ซะงั้นว่าโกหก แม่ฉันไม่ได้ แม่ครับวิกาอยู่กับผม เสียงของยศพัฒน์ดังขึ้นมาเขาอธิบายแทนภรรยาเมื่อเช้าจู่ๆฝนก็ตกหนักวิกาต้องมาส่งเดลิเวอรี่ที่บริษัทของผมแต่เพราะฝนตกหนักเกินไปผมเลยให้เธอมาหลบฝนที่บริษัท จากนั้นก็พาเธอออกมาทานข้าวตอนนี้กำลังพากลับไปส่งครับ แม่ยายมาแล้ว plan ที่จะพาภรรยาไปขับรถรับลมเล่นก็คงไปไม่ได้แล้ว พัดก็อยู่ด้วยเหรอ พิษินียิ้มงั้นพวกแกมีอะไรอยากทำก็ไปทำเถอะไม่ต้องรีบกลับมาเดี๋ยวฉันดูร้านให้ เธอชื่นชอบลูกเขยคนนี้มาก โอเคครับขอบคุณครับแม่ ยศพัฒน์เอ่ยขอบคุณเสียงนุ่ม เมื่อพิสินีแน่ใจว่าทั้งสองอยู่ด้วยกันเธอจึงวางสายไปอย่างสบายใจ กลกรยกถาดผลไม้เข้ามาแล้ววางลงตรงหน้าเธอคุณป้าผลไม้ค่ะ ขอบคุณจ้า ว่าแต่ป้ามาอยู่นี่จะรบกวนการทำงานของพวกแกหรือเปล่า พิสินีมองลูกค้าในร้านที่จับจองโต๊ะที่นั่งจนไม่เหลือที่ว่าง อืมขายดีเหมือนกันแหะ คนที่มาดื่มกาแฟที่นี่มีแต่พวกหนุ่มสาวออฟฟิศไม่ว่าจะชายหรือหญิงต่างก็ใส่สูทใส่รองเท้าหนังกินทั้งนั้น พิสินีไม่ชอบดื่มกาแฟเธอไม่ชอบกลิ่นเข้มๆของมัน ไม่หรอกค่ะ กลกรลากเก้าอี้ออกแล้วนั่งลงตรงข้ามพิสินีเอ่ยถามยิ้มยิ้มว่าจู่ๆก็มาหาเทวิกาแบบนี้คุณป้ามีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ พิสินีมองผู้คนรอบๆจนแน่ใจว่าไม่มีใครได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนเธอถึงได้พูดเสียงเบาขึ้นมาว่าฉันสงสัยว่าเทวิกากับยศพัฒน์จะแต่งงานกันหลอกๆเพื่อโกหกฉันเพราะว่าฉันเอาแต่เร่งให้แต่งงานจนเทวิกาทนไม่ไหวก็เลยให้ยศพัฒน์มาแสดงเป็นสามีให้ โกนก่อน พ่อแม่รู้จักลูกตัวเองดีที่สุดคำพูดนี้ดูท่าจะจริงสินะ คุณป้าเดาถูกซะด้วย ตอนแรกเทวิกาเสียเงินจ้างยศพัฒน์มาเป็นสามีหลอกๆยศพัฒน์ขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วจึงไม่อาจกลับลำได้เลยต้องแสดงละครร่วมกันกับเธอ กลกรเคยเตือนอีกฝ่ายแล้วว่าอย่าเล่นกับไฟแต่อีกฝ่ายกลับไม่ฟัง ตอนนี้เป็นอย่างที่เธอเคยพูดทุกอย่างเลยเห็นไหม เพราะงั้นฉันก็เลยมาที่นี่อย่างกระทันหันถ้าพวกเขาร่วมมือกันโกหกฉันจริงๆก็ต้องเผยพิรุธออกมาบ้างละฉันเตรียมเสื้อผ้ามาด้วยว่าจะอยู่ที่นี่สักพักคอยจับตามองพวกเขาทั้งสองคน กลกรยิ้มคุณป้าคิดมากเกินไปแล้วค่ะเทวิกาไม่โกหกคุณป้าหรอก เธอกับคุณพัดแต่งงานกันจริงๆฉันเห็นทุกอย่างมาตลอดเรื่องทุกอย่างจริงแท้แน่นอน